เป็นถ้ำนาคานะครับ ผู้พิชิตนะ ผมมารอนะครับ มารอประมาณร่วมผมถึงประมาณสักแปดโมงสี่สิบ เก้าโมงประมาณสี่สิบนาทีนะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ ขึ้นมาก่อนรอนะเดี๋ยวรอรอรอยอดวิวเข้ามาดูนะ อันนี้นะครับ อ่าสองวิวแล้วนะครับ อันนี้นะครับมาแล้วครับ อันนี้พี่ปื้มสุดหล่อนะครับใครมามาใครจะมานะครับ ผมนะนั่งข้างสาวสวยนะครับ น้องโบนะครับ นะตอนนี้เริ่มดีขึ้นครับเริ่มสวยครับผมนะ ดูนะครับ เอาหน้ามาดูหน่อยสิหนูอ่าเริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มอ้วนแล้วนะครับ มีน้ำมีนวลนะครับ ผมนะ
กินตลอดทาง
แม่
กินตลอดทางแต่กินไม่ได้
ดู แดกตลอดทางนะครับ ผมนะ
แดกเป็นยัดนุ่นเลย
นี่ก็หมาครับหมาร่วมทางครับร่วมทำเดินนะใครมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ ผมนะตอนนี้ตอนนี้รอสองวออยู่นะครับรอ
มึงก็ไม่ไปไหนเลยนะ
รอโทอ่างทองอยู่นะครับ ผมนะโทอ่างทองก็ยังอยู่ข้างล่างนะครับ ผมนะกับน้องจอมนะครับ
มึงก็ไม่ไปไหนเลย
ไอ้แต้วนะครับนะตอนนี้นะครับรอผมรอนานแล้วนะครับสี่สิบนาทีก็เลยมาไลฟ์คร่าวๆก่อน
ข่มข่ม
นะ อันนี้อันนี้อันนี้บีเหินนะครับบีเหิน
รอนาน
เพิ่งถึงครับ
เพิ่งถึง
ขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้
ตอนนี้วันนี้
เกินขึ้นมา
คืนนี้นอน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 อยู่ที่บึงกาฬนะครับใครอยู่บึงกาฬจะแดกเหล้ากับกูเชิญนะครับ ผมนะ
นี่พี่บีพี่
อันนี้
ย้ายป่ะอาจารย์ย้ายที่นอนป่ะ
เหินเริ่มเริ่มเริ่มจูงมือไกด์เลยนะครับ
ย้ายย้ายย้ายพี่บีนี่จะเล่นไกลแล้วครับ
โอ้
จุงจุงมือสะกิดไกลอยู่ครับ
อาจารย์เดี๋ยว วันนี้ไปถ้ำเนื้อมิตรป่ะที่ว่า
ทำนรมิตหรือถ้ำอะไรไปถ้ำนาคีก่อนไหม
ไม่มันไอ้นี้มันลงอย่างเดียวไม่ขึ้นเลย
ฮะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยวัดนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นาคีมันต้องย้ายที่ไง
อ่าได้ได้นะครับผมนะ
ไอ้โทรศัพท์ใคร
อันนี้
ของผม
อันนี้เดี๋ยวดูสัมภาษณ์น้องเขาอะไรครับตอนรักษามานะครับวันนี้ก็เลยมาขอพรนะครับ ผมพอดีเข้ามากับคุณแม่ด้วยนะครับ ผมนะครับคุณแม่มาด้วยครับตอนนี้คุณแม่เขาอยู่ข้างล่างนะครับนะเดินยังเดินไม่ไหวครับยังไงสวยขึ้นไหมครับดูก่อน หลังจากรักษาเป็นไงบ้างหนู
ฮะ
โอเคไหมหลังจากรักษา
ดีค่ะกินตลอดทาง
ดีนะครับดีครับ ดีตลอดทางแดกตลอดทางนะครับ ผมนะขึ้นไหวครับขึ้นมาชุดแรกๆเลยนะครับ ผมนะก็ พอเริ่มมี เอฟ ซี แล้วนะครับ มานี่นะอันนี้คู่รักนะครับคู่รักแห่งปีนะครับจูงมือกันเดินตลอดทางนะครับ นะเวลาอีมุกไม่ไหวนี่ทองก็เอาตีนยันขึ้นนะครับ นะตอนนี้เราอีแต้วอยู่นะครับ ยังไม่มานะ พี่ปื้มนี่ก็มาพอๆผมนะครับ ผมนะ มาพอๆกันนะครับผม
ตามตัวอาจารย์มาติด
นะ อ่ะไอ้มุกไอ้สัตว์ถ่ายบ้างให้เห็นหน้ากูบ้างไอ้เหี้ยตรงนี้ทำงานบ้างอีห่าเลี้ยงเสียก็สุก ดูนะผมนะ นี่ก็ บรรยากาศรอบๆถ้ำนาคีดูกัน ค่อยๆดูย้อนแสงนะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับผม จุดอันนี้เป็นจุดถ้ำนะใครให้จุดถ้ำเนี่ย
โน่ไปผู้พิชิตเลยอาจารย์ไปยืนนู่นเลย
ไหน
นั่นไงหน้าป้ายอ่ะ
อ๋อนี่ผู้พิชิต
มีมีใหญ่ไหม
นะ ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับมาได้มาเที่ยวได้เหมือนกันนะครับมาเที่ยวได้มาขอพรนะครับผมนะมาขอพรได้นะแต่ตาแต่แว่นกัน ป้ายครับผู้พิชิตถ้ำนาคานะครับเดินขึ้นมาพร้อมหมานะ เดินขึ้นมาพร้อมหมานะครับเนี่ยพาไปดูน้องน้องน้องโบก่อนแล้วอาการเขาดีขึ้นนะคุณแม่น้องเขายังเดินมาไม่ทันนะครับอยู่ข้างล่างนะหอบอยู่ อันนี้หายดีเปอร์เซ็นต์แล้วหนู กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เรื่องเอาเปรียบคนนี้สุดยอดเลยเราเนี่ยนะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ดีเกือบร้อยแล้วค่ะ
เกือบร้อยแล้วนะตอนนี้นะครับมารักษากับผมนะครับก็เลยมาทำบุญนะครับ เพื่อจะได้ชีวิตใหม่นะเดี๋ยวเขาก็คงไปสอบเป็นอะไรแอร์โฮสเตสใช่ไหมรอสัมภาษณ์ มาขอพรขอให้ได้ขอให้เป็นนางฟ้านะครับผม นะ ตอนแรกเป็นผีก่อนนะครับไปได้เป็นนางฟ้านะเป็นผีก่อน ตอนนี้ก็เป็นนางฟ้าก็หน้าตานะครับดูนะครับผุดผ่องนะครับ สวยสดนะตอนนี้ขาว นะ ดูแล้วกัน เปลี่ยนครับเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังตีนเลยนะครับ หน้ามือหลังตีนนะ
จะดีหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ อะไรนะ
ลงจะดีหรือเปล่าเนี่ย
เอาจริงตอนตอนตอนแรกหน้ามือฮะแต่ตอนแรกหน้ามือครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นหลังตีนนะครับผมนะมันเปลี่ยนเยอะจริงนะเมื่อก่อนผอมกินไม่ได้ตอนนี้แดกไม่หยุดครับปอบจะแดกเอานะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวดูกัน
หน้ามือหลังตี
มีคน
ชมนะสวยนะเดี๋ยวรอรอรอผู้สวก่อนครับสวยังไม่มาเลย นะแปดร้อยกว่าคนนะครับเดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนแล้วกัน <coughs> เสียงไม่ค่อยมีครับแดกเหล้าครับผมเยอะนะ มาพักผ่อนนะครับใครอยู่ก็มาได้นะครับผม ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปปู่ลือนะครับพรุ่งนี้นะใครก็มาก็ตามมาได้นะครับอยู่แถวนี้ แก๊งแก๊งสวผมยังไม่มาเลยนะครับดูนักท่องเที่ยวนะครับนะค่อยๆทยอยมานะครับแต่วันธรรมดาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มาแล้วแก๊งสวนะ เริ่มมาแล้วครับ เฮ้ยกูรอประมาณสักสี่สิบกว่านาทีแล้วเนี่ย มาแล้วนะครับ มาแล้วครับดูครับ ตอนแรกโทรก็จูงจอมนะครับตอนนี้ไอ้จอมจูงโทรนะครับดูนะ
ดันตูดขึ้นค่ะ
ดูครับดานตูดขึ้นนะครับคู่รักสวีทนะครับ คนสุดท้ายอ๋อยังไม่ใช่ครับไม่ใช่นะแมวยังลองครับอีแต้วครับคนสุดท้าย
โอ้ยมาค่ะมากันเยอะๆเลย
เดี๋ยว มาแล้วครับมาแล้วครับเราดูก่อนนะ มาแล้วอีแต้วครับคนสุดท้ายครับ โอ้
ยังมีอีก
โหยังครับโอ้โห มาแล้วครับไอสัตว์หายใจทางเหงือกนะครับดูทรงแล้ว เริ่มมานะครับ หายใจทางเหงือก ยังมีอีกเหลือใครวะเนี่ย เหลือแม่ไอ้มุกนะครับ อ๋อยังครับเหลือเหลือแม่ไอ้มุก เนี่ยพี่เหินนะครับพี่เหิน ใครยังโสดนะครับไม่มีผัวนะครับพี่เหินบอกว่า
พอเลย
พอแล้ว <laughs> มาหาพี่เหินได้นะพี่สารนะครับนะแฟนคลับนะครับ อันนี้นะ
อาจารย์คะ
ครับ
รอน้าน้อยก่อนนะ
อ่าได้รอได้ไม่เป็นไรไม่รีบ
เพราะว่าน้าน้อย save อีกคนนึงยังไม่
โอเคได้ได้ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบ
รอเรานั่งรอเลย
ได้นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
ไกด์เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราลงไปแล้วเรามีเวลาเดี๋ยวให้ขึ้นฟรีอีกรอบนึงเนาะ
ผมรอก็ประมาณสัก เยอะ
เนาะ
ขึ้นฟรีเหรอคะโอเคค่ะ
ดูแต่ละคนนะครับ
อีกรอบนึง
โอเคค่ะ
มาก็มาได้นะครับ
ไกด์โอเคค่ะ
ไม่รอเลย
นี่
ทุกคนโอเคไหม
เมื่อกี้เป็นไงครับต้องสัมภาษณ์น้องจอมกันว่าพี่โทเขาเป็นไงบ้างใครลากใครครับ
ดันตูดขึ้นมาวันนี้
ดันดันตูดโทครับ
อย่าไปเชื่อครับ
โอ้จอมนี่มึงแต่งตัวมาเดินเขามึงแต่งตัวไปทำอะไรเนี่ย
ทำไมอะคะอาจารย์
แคทวอล์ก
มึงไปเดินอะไรเนี่ย
กินข้าวเลยนะคะถ้าหิวก็กิน
ดูการแต่งตัวนะครับ
เพราะว่าเราจะเดินอีกหลายจุดอยู่
ดูดูดู นะ
มากันค่ะ
ดูนะครับโอ้โหการแต่งตัวนี่คู่รักนะครับต่างวัยนะโทจะห้าสิบครับพี่จอมยี่สิบห้าครับรักกันดีนะครับ
เรียบ
ได้ข่าวว่า
นะ
มีเสื้อไหมคะเนี่ย
พี่โทอ่างทองบอกเข่าอ่อนตั้งแต่ขึ้นน่ะ
ลงถ้ำใส่เสื้อแขน ค่ะท่านพอพอ
คือเมื่อคืนนี้เสียงดังข้างๆอยู่กูนอนอยู่ไอ้เหี้ยไม่รู้ตื่นทำเหี้ยอะไร
เออ กึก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 
ดังปัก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 อยู่นะพี่โทนะครับ
ปลุกก็ปลุกยาก
นะ
ขนาดพี่ไกด์ยังยอมอาจารย์เลยนะคะพี่ไกด์ยอมแล้วค่ะ
ยอมไหมครับยอมไหม
ยอมค่ะ
ยอมยอมยอมแน่
ยอมจริง ๆ ค่ะ
ไกด์บอกว่าปกติมาคนอื่น
อาจารย์ขึ้นมาตั้งนานแล้ว
ใครใครจะตามมาก็เชิญนะครับ
อ่ะพี่ไม่พัก
ใครตามมานะ
จริงๆ อันนี้วิ่งเลยนะ
เฮ้ยผมแป๊บเดียวเองมานั่ง
ยอมแล้วค่ะ
เออถึงตอนแบบสี่สิบนาทีแล้วอะ
สี่สิบนาทีนั่งรอเป็นสี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
ตายใช่ไหม
ว่าไอ้นี่เดินเลย
รอน้าน้อยก่อน
ดูนะครับเมื่อคืนนี้ข้างๆห้องบอกไอ้ปื้มนี่เสียงอะไรเมื่อคืน
เรียกก็ไม่ขานเมื่อเช้าเรียกก็ไม่ขาน
เสียงอะไรเสียงอะไร
กึกกึกกึกเหมือนผมนึกว่าไอ้นี่กระดานลั่น
ขยะทางนี้เลยนะคะ
กระดานลั่น
เอ๊ะมันก็มันก็เป็นพื้นปูนนี่หว่ามันกึกกึกเตียงไม่ดีแสดงว่ามันสั่นได้
เอาสรุปมันคือพื้นปูนเหรอ
เออพื้นปูนผมเดินนึกว่ากระดานลั่นเปล่า
ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว
แต่เดินผ่านหน้าห้องอาจารย์ดังอักอัก
ฮะถุย อันนี้นะครับแล้วเราเราห้อยมุกไก่ทองไงบ้าง
โอ้
โอ้จะเจ๊งเลยพี่เล็กโกถ้าไปนอนพี่ปื้มก็ไม่ยอมไป
มีมีแต่เรือเครื่อง
พี่เหินยังโสดอยู่นะครับสาวแก่แม่ไม้นะครับ
โอ้ ยพอแล้ว
นะ
พี่เหินแกรับได้ครับทุกคนนะ
โสดลูกติดค่ะ แต่ผัวไม่ติดนะคะ
อะไรอันนี้โสดโสดแล้วโสดลูกติด
ไม่มีผัวติด โสดลูกติดค่ะแต่ไม่มีผัวค่ะผัวไม่ติด
แล้วผัวล่ะ อ่ะเหิน เข้าทางเลยเนี่ย
พอเธอ
อืม
แค่นี้ก็บ้านร้อนแล้ว
เข้าทาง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 นะ เดี๋ยวรอรอครับรอสวนิดนึงนะครับผมนะอันนี้นะครับผมนะดูแล้วกันนะครับบรรยากาศรอบๆนะอันนี้ผมเห็นน้องเขาหายดีผมก็ดีใจนะครับนะแดกยันฮีด้วยครับดูแล้วนะไอสัตว์ธรรมดาแดกไม่ได้นะครับ นะดูยิ้มนะครับด่าแล้วยังยิ้มอีกนะครับ
สรุปแล้วสรุปแล้วเหลือพี่เอกับแม่สองคน
ด่าแล้วยังยิ้มอีกนะครับนะแซวน้องเขาเล่นนะครับผมเขาจะได้ไม่เขินนะครับมาสมาชิกใหม่ครับของวิมานอสูรนะครับผมนะก็มาช่วยงานที่สำนักเป็นประจำนะครับเพราะว่าเขาหลังจากหายแล้วก็เปาละมาตัวนะครับผมนะรักยักษ์ครับเขาบอกรักยักษ์นะ รักยักษ์นะ ตอนนี้นะครับเริ่มหลงรักยักษ์แล้วนะครับนะหลงรักทวางทองนะครับหลงรักปื้มนะครับผมนะ
พี่เล็กส่งรูปให้หน่อย
นั้นนะครับ แล้วหลงรักอาจารย์ขุนกวีศรีสยามด้วยนะครับนี่ไอสัตว์ชงให้ตัวเองด้วยชิบหายไปไปเดทกัน ดูแล้วกันนะเอาให้ถ่ายกูบ้างนี่ไอสัตว์คุยบ้างนี่ ก็
ขยะทางนี้เลยนะคะ
วันวันวันศุกร์เสาร์นี้นะครับเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมก็รับสิทธิ์นะครับวันศุกร์สักยันต์นะครับแล้วก็วันเสาร์ก็ถอนวุ้นใสนะครับวันนี้ก็พักเสียงนิดนึงนะครับช่วงนี้นะ ใครจะมาก็มาได้นะครับพี่บอกนะค่าครูยี่ห้าตังค์ขึ้นไปนะครับนี่ดูตัวอย่างวันนี้อีหนู
อาจารย์คะตอนเย็นขอได้ไหมคะ
นะ อะไรนะ
ขอได้ไหมคะเปิดดวงให้หน่อยขอเงินขอทองค่ะ
ขออะไรขอเสริมดวง โอ้ยขอเงินขอทองดูนะครับหน้าตาผูกผมหน่อยอีหนู
ปุ๊บผม
อ่าอ่าผูกผูกผูกเดี๋ยวได้ดูดีหน่อยชิบหายแล้วกูจ้างมาแพงด้วยนะว่าหน้าม้าอีกไหม เร็ว จ้างมาแพงจ้างมาแพงครับ ต้องเล่นให้คุ้มหน่อย
อืม
อีฮา
อ่ะเราเขามาผม
อ่ารอผมถ่ายตอนนั้นผมก็ได้นะ
รอน้าน้อยกับ
ขนจะกระแลกวนบ้างนะอีหาย
แม่
ใครวะ
ไว้ลากไซหรือไงเนี่ย
กับพี่เอ
ดู ดูแม่
มีสิบสองเอง
หมอไม่มีไม่มี
ทั้งหมดมันสิบสี่คนลอยสองคนลูก
ดูครับนี่คือแซวเล่นกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับผมนะทั้งหมดเลยนะพี่มานอสูรนะอ่ะ
ลูกตัวเอง พี่เอพี่เอกับพ่อ เอ้ยพี่เอ
เปียจะไปถักทำไมเนี่ย
รอก่อนแล้วค่อยลงถ้ำทีเดียว
อ๋อร้อน อ่าดูนะครับ
ลงถ้ำเสร็จก็จะไป
หายแล้วนี่หายแล้วหายดีจริงๆนะหายดีนะครับก็
อ่า
ไปหาที่อื่นไม่หายนะครับผมนะหาที่หายเลยนะครับยักษ์ดีจริงๆนะครับผมนะบอกแล้วว่า
ค่ะ
บอกแล้วว่าอย่าหลงรักยักษ์นะครับโดยปื้ม
อะไร
ไอ้ปื้มมีอะไรจะฝากแฟนๆไหม
ฮะ
มีอะไรฝากถึงน้องหมีไหม
ใครเอาเกลือแร่ไหมคะ เกลือแร่ก็มีนะคะ ใครมีน้ำใส่เกลือแร่
บ้านไหม้จ้า
โอ้ย
ครับ
เออ
เทใส่น้ำเลยค่ะ
เออเหินมีอะไรจะบอกจะบอกแฟนๆไหม
เหนื่อยครับเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์ครับ
ถุย แล้วแล้วแล้วแฟนๆเมียจังหวัดไหนมั่งจะมา
ไม่ไม่มีครับ
เอาไหมคะทางนู้น
ไม่มีแล้วเหรอ
มีอยู่ที่บ้านที่เดียวฮะ
เอาถุย
เอาไหม
อันนี้
ใครมีน้ำเอาใส่เกลือแร่ได้
รอรอครับรอตอนนี้รอรอชุดสุดท้ายนะครับผมนะ อ๋อลืมลืมลืมเลยคนสวยประจำสำนักนะครับผมนะผู้รับคิวครับเจ๊แมวเจ๊แมว นะหายใจทางเหงือกก็ตอนนี้
เมื่อกี้ขอโทษ เอฟ ซี อาจารย์ด้วยนะคะโทรมาจากบางสะพานพอดีกำลังขึ้นเขารับไม่ไหวจริงๆ
คือไอชิบหายหายใจไม่ทันแล้วครับกูบอกจะบอกจะด่าไอ้เหี้ยโทรมาทำเหี้ยอะไรนะครับกูหายใจไม่ได้ครับอีเจ้านี่ถึงไอ้เหี้ยแดกอย่างเดียวครับ อีสัตว์นะครับเติมพลังครับคนอื่นเขานั่งแดกไม่เข้าครับอีนี่แดกอย่างเดียวครับแดกที่อะไรซันไบครับดูแล้ว แน่นอนครับ นะเกิดมาเพื่อแดกจริงนะครับดูทรงแล้วนะครับ
กินแล้วไม่อ้วน
แดกถ้าแดกแล้วไม่อ้วนนะครับดูนะครับ
ฟรีค่ะฟรีค่ะเกลือแร่ก็ฟรี
คือไอ้หนุ่มบอกว่าชอบน้ำหนักเจ็ดสิบขึ้นนะครับอีเหี้ยไม่ลดเลยครับ นะ
เออ
อีหนุ่มบอกกูชอบอ้วนนะครับอีเจ้าเพิ่มใหญ่เลยครับ
อาจารย์มาไหมคะ
โอ้ขอบคุณมากนะถ้าเย็นครับผมนะ
ไกด์ก็น่ารักค่ะค่ะ
ไก่ก็น่ารักครับอันนี้ครับผมนะโสดนะครับลูกติดนะครับอันนี้โสดลูกติดนะ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งอยู่ตรงบันไดแดง
ดูความสวีทนะครับแม่ดูนะครับไอ้เหี้ยมีเมียเด็กก็อย่างเงี้ยแหละครับดู
ไกลเปล่า
ดูนะครับ
ยอดกันแล้วเนี่ยรอ
มาสำนักวิมารอสูรนะครับ มีเมียเด็กนะครับ
เออพี่ขอมั่ง
นะ หนูขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
พี่เอบอกพักก่อนพักก่อนถึงบันไดแดงอ่ะบันไดแคบอ่ะพี่แต้วจะถ่ายรูป
เปิดเปิดเปิด อ่ะดูนะครับ ดูนะครับแม่
ต้องบริการดีๆ
ความสวีทนะครับทีนี้ใครจะจีบถว่างทองครับไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
ดูอย่างรถไวเลอร์เลยนะครับ
ไปเถอะ
นึกว่าเป็นเพื่อนหอยหลอด
ถ้ากัดนี่ไอ้เหี้ยอย่างกับพิกบูนะครับแต่ทรงเหมือนกับพวกอาเซเชียนนะครับผอมๆนะครับผมนะ
ได้นะ
ไอ้จอมนะครับ
แล้วอาจารย์ขุนจีบได้ปะคะ
อาจารย์ขุนนะครับผมนะแม่ถามตรงๆเลยนะครับผมนะ
จีบได้ครับอาจารย์ผมจีบได้ครับอาจารย์
จีบได้
อืม
ผมจีบได้
หรือเปล่าคะต้องตอบก่อน
ครับ
ของผมนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ผมพอแล้วผมเบื่อแล้วครับผมเบื่อแล้วครับเอาจริงตอนนี้ผมจะเอายางรัดรัดยัดยัดกระโปงทิ้งแล้วครับตัดแล้ว กระดอนเริ่มไม่แข็งแล้ว รอนะผมนะ ยิงคำถามแล้วตรงเชียว
อาจารย์หยุดหรือยังคะ
อะไรนะ
อาจารย์หยุดหรือยัง
โอ้หยุดนานแล้ว แม่
หยุดเดิน
เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดไลฟ์แค่นี้นะครับ
โอ้ยสัตว์ อันนี้นะครับดูคู่รักนะครับอันนี้คบกันมากี่ปีมารักกันมากี่ปีแล้ว
สิบปี
สิบปีได้เดี๋ยวกูจัดเด็กให้ทองคนหนึ่ง
พี่พูดดีๆนะ
อาจารย์บอกว่านานเกินแล้ว
เออโอเคอ่ะไปตัดไดดีกว่า อยู่ดู
ขอจบไลฟ์ไปแค่นี้นะครับ
เออเป็นไงเพิ่มครับ
รับบรรยากาศ
เมื่อกี้พูดถึงน้องหมีทำไมต้องเดินหนีเลยครับ
ฮะ
มีอะไรฝากถึงน้องหมีไหม
บนภูเขามีหมีเปล่า
มีหมีไงไอ้เหี้ยไปเจอหมีอยู่ยี่ห้อคัก
ใช่เจอทั้งหมีทั้งงูเลยจริง
เออเมื่อกี้เป็นไงเจอหมีควายไหมบ้าง
เออหมีควาย แม่งกูเมืองมาครั้งแรกไม่เจอคราวนี้เจอตกใจ
เมื่อกี้เจอหมีควายครับตกใจครับพี่ปื้มครับผมเนี่ยไม่หลับไม่นอนนะครับ ไปดูหมี ไอสัตว์ไปเลยนะครับอันนี้ครับวันนี้พอดีผมพาลูกศิษย์ลูกหานะครับมาขอพรนะครับก็มาเที่ยวมาแรงต่างนะ
น้ำอะไรอ่ะ
ถ้าเจอก็มาทักทายได้นะครับพรุ่งนี้อาจจะไปอยู่นครพนมนะครับผมนะพรุ่งนี้นะครับก็จะพาคณะไปจังหวัดนครพนมไปไหว้พระต่างๆนะว่าเป็นสิริมงคลนะ รอไหว้ปู่นะครับถ้าเกิดยังไงมาก็มามาได้กันครับมาเจอผมก็เข้ามานะครับผมทักทายกันนะครับโอเคนะครับผมนะ